จงรักกันและกันฉันพี่น้อง นี่ครับความรักกันฉันพี่น้อง เห็นคนอื่นเหมือนกับพี่น้องของเราเพราะฉะนั้นการที่จะไปเอาเปรียบกัน การที่จะไปทำร้ายกันเราก็คงทำได้ยาก ถ้าเราเห็นว่าคนอื่นนั้นเป็นพี่น้องของเรา จงแข่งขันในการให้เกียรติกัน การให้เกียรติกัน ด้วยความคิดด้วยคำพูดด้วยอากัปกิริยาของเรา เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยให้เกียรติกัน ถามว่าทำไม ทำไมเราไม่ให้เกียรติคนอื่นทำไมเราไม่ให้เกียรติผู้อาวุโส ทำไมเราไม่ให้เกียรติผู้ที่ทำความดี ทำไมเราไม่ยกมือไหว้ พี่น้องตอนนี้ถ้าเกิดขับรถผ่าน จะเข้ากรุงเทพไปสระบุรีจะเห็นป้ายใหญ่มากเขาโฆษณาว่า ชาวสระบุรี มีวัฒนธรรม พบกัน ยกมือไหว้ทักทายกันสวัสดี ชาวสระบุรี เอาประเด็นนี้ขึ้นมา เป็นประเด็นสำคัญ ซึ่งแต่ก่อนเมืองไทยไม่ต้องมาคุยหรอก มาคุยแค่นี้เรื่อง เป็นเรื่องเล็กๆซึ่งทุกคนทำอยู่แล้ว เมื่อเอาเรื่องเล็กขึ้นมาเป็นคัดเอาใหญ่เลยบอกว่าชาวสระบุรีมีวัฒนธรรม แสดงว่าเดี๋ยวนี้วัฒนธรรมไม่ค่อยมีแสดงว่าจังหวัดอื่นๆไม่ค่อยมี และชาวนางรองชาวบุรีรัมย์มีวัฒนธรรมเหมือนกับชาวสระบุรีหรือไม่ เจอหน้ากันทักทายกันสวัสดีกัน การที่เราไม่ยกมือไหว้คนอื่นถามว่าทำไม เหตุผลเดียวก็คือว่าเพราะเราคิดว่าคนอื่นไม่ดีเท่ากับเรา ถ้าเราคิดว่าคนอื่นดีเราจะต้องยกมือไหว้ ถ้าเราคิดว่าคนอื่นทำประโยชน์เราจะต้องยกมือไหว้ แต่การที่เราไม่ยกมือไหว้เพราะคิดว่าเขาไม่ดี เราดีที่สุด จะพูดในอีกแง่หนึ่งก็คือว่าเราคิดว่า เราคนดีที่สุดในโลกเราเป็นคนเห็นแก่ตัว เราจึงไม่ยกมือไหว้คนอื่น ที่จริงการให้เกียรติคนอื่นนั้นไม่ได้เสียหายอะไร และการที่เราไปพูด ในสิ่งที่ไม่ดีถึงคนอื่นเป็นการไม่ให้เกียรติกัน การที่เราไม่ได้ยกมือทักทายคนอื่น ก็เราก็ไม่ให้เกียรติกัน แล้วถ้าวันนี้พี่น้อง ชาวนางรองชาวบุรีรัมย์และชาวอื่น เห็นมีชาวอื่นมาชาวปากช่องก็มาวันนี้ชาวปากช่องมาเยอะ ชาวปากช่องก็มีวัฒนธรรมได้ ยกมือไหว้ทักทายซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกัน เกียรตินั้นไม่ได้หายไปไหน การที่เรายกมือไหว้แสดง ให้เกียรติคนอื่นเกียรตินั้นไม่ได้หายไปไหนจากตัวเราเลยและสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำได้ เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเพราะการเป็นคริสตชนการเป็นคนดี จึงน่าจะเป็นคนที่รู้จักให้เกียรติคนอื่น อย่าเกียจค้านในการทำงาน อันนี้เป็นพื้นฐานของคนที่จะมีอยู่มีกิน ก็ไม่จำเป็นจะต้องรวยนะครับ แต่ว่าจำเป็นจะต้องขยัน จงมีจิตใจกระตือรือร้นในการรับใช้พระเจ้า ตรงนี้เป็นสิ่งที่ บางทีหลายคนก็ไม่เข้าใจ ไอ้พระเจ้าอยู่ที่ไหนจับไม่ได้ต้องไม่ได้ แล้วก็เลยไม่ได้คิดถึงพระเจ้าแต่สำหรับผู้ที่มีความเชื่อชีวิตเราหนีไม่พ้นถ้าพระเจ้าไม่ให้เราหายใจสักนิด ไม่กี่นาทีเราก็ตายแล้วและชีวิตของเรานั้นหนีไม่พ้น มาจากพระเจ้าและสุดท้ายเราจะต้องกลับไปสู่พระเจ้าชีวิตนั้นมีเพื่ออะไร ชีวิตนี้ก็เพื่อทำดีเพื่อรับใช้พระอื่นและก็เพื่อรับใช้พระเจ้า นี่ก็คือการทำดีนี่ก็คือการสร้างบุญบารมีให้กับชีวิตของเรา จงชื่นชมยินดีในความหวังภาคเพียรอดทนในความยากลำบาก ความเพียรความอดทน เป็นสิ่งที่ คนรุ่นเก่านั้นมีมาเยอะแต่คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยจะมี ในยามที่เรายากลำบากเราจะต้องมีความเพียรเราจะต้องมีความอดทน อาจจะเป็นปี2ปี3ปีหรือว่าคน4ปีหรือมากกว่านั้น ก็ขอให้พระวจาของพระเจ้าโดยท่านนักบุญเปาโลก็จะได้เตือนใจพวกเรา ให้ มีความเพียรมีความอดทน ในยามที่เรายากลำบากถ้าวันนี้ไม่มีก็ขอบคุณพระเจ้า แต่ใครที่ฟังแล้ววันนี้ยังมีอยู่ก็ขอให้มีความเพียรมีความอดทนในความยากลำบาก แต่พี่น้อง ก็ได้ครึ่งเดียว ปีนี้เทศครึ่งเดียวปีหน้าเทศต่อที่เหลือก็แล้วกันนะจะได้ไม่ยาวเกินไป พี่น้องจะได้มีกำลังใจร่วมพิธีกรรมต่อไปเหมือนกับเด็กๆเราบอกว่า สุดท้ายแล้ววันนี้ครูจะจบเนี่ยเด็กก็ดีใจ เพราะฉะนั้นพิธีกรรมในวันนี้ก็จะไม่ยืดยาว แล้วก็ขอให้ตัวอย่างของแม่พระในพระวรสารและนักบุญลูกา ที่แม่พระมีกระจิตกระใจไปเยี่ยมนักบุญเอลิซาเบธ มีจิตใจไปเยี่ยมไปแสดงความยินดีด้วยกัน ที่รู้ว่า นักบุญเอลิซาเบธจะได้ไม่เป็นหมันสักทีหนึ่งจะได้มีลูกสักทีหนึ่งจะได้หายจากความอับอายสักทีหนึ่งที่ใครบอกว่าเป็นหมันเนี่ย นะ ก็แสดงความยินดีด้วยกัน เมื่อคน ร่วมยินดีด้วยกันเมื่อคนร่วมเป็นทุกข์ด้วยกันร้องไห้ด้วยกันหัวเราะด้วยกันสังคมนั้นก็เป็นหนึ่งเดียวกัน ขอให้แบบอย่างของพระแม่มารีและ รูปพระแม่นิจจานุเคราะห์ที่เราเสกในวันนี้จะได้เตือนใจ ให้ชีวิตของเรานั้น ดำเนินแบบอย่างของพระแม่มารี ขอให้พระแม่มารีนิจจานุเคราะห์คือช่วยเหลือเราเสมออนุเคราะห์เราเสมอ ทุกครั้งพี่น้อง ที่มีความทุกข์ใจมีความกังวลใจ ทุกครั้งที่พี่น้องต้องการความช่วยเหลือขอให้คิดถึงแม่พระ และขอแม่พระจะได้เป็นผู้ประทานความอนุเคราะห์ให้กับพี่น้องไม่ว่าทางจิตทางใจหรือทางร่างกายก็แล้วแต่ ขอให้พระแม่จะได้เป็นผู้คุ้มครองปกปักรักษาเราทุกๆคนและขอให้พี่น้องของชีวิตของพี่น้อง จะได้ดำเนินอยู่ในศีลอยู่ในพรของพระเจ้าเสมอไป